โอเคทำเสร็จละ
World needs to build on is human life,
ก็ ให้กองทัพ กองทัพบอกว่าเขาไม่มีเงินซื้อ
strengthening sustainable economic growth.
เราบอกไม่มีเงิน ซื้อไม่เป็นไร
The UN, or the United Nations,
ให้ไป ใช้ไม่ต้องเสียตังค์
is an important organization which is ready to drive the mission in all dimensions to help the countless countries all over the world navigate the difficult path, especially the peacekeeping mission that must operate with sacrifice on all risks.
เพราะว่าเราคิดว่า ชัย เสรีเราเป็นคนไทยใช่ไหม แค่นี้ ตอบแทนคุณ แผ่นดินเพื่อ พี่น้องไทยมันไม่น่าจะ ลำบาก เราก็ เลย มอบ ให้กองทัพ บกก็บอกว่า รับไม่ได้
In addition to having strong armed forces,
รับฟรี ไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ
having high-performance equipment is one of the main strengths.
นะ ฉันก็เศร้าเลย เราก็เศร้าเราก็เสียใจนะ ว่าเราทุ่มเท
Jointly driving the mission towards the mission success
ทั้งกลางวันกลางคืนทุ่มเทอย่าง
on behalf of Thailand Chaiseri
มากเพื่อจะสร้างรถ เพราะว่าในโลกนี้ยังไม่มีใคร ทำและเป็นความคิดที่
Design, Research and Development,
เป็น
as well as the manufacture of the innovative,
จิตใจ เราที่เราเห็นแก่พี่น้องทหารไทยแล้วคนที่
high-performance 4x4 armored vehicle to the Royal Bhutanese Army
ไปอยู่ประจำการ ทีนี้เมื่อเขาไม่รับ
for peacekeeping missions at the Central African Republic.
เราก็ เสียใจ สหประชาชาติก็บอกว่า
The mission will begin in 2022.
เมื่อ กองทัพไทย ประเทศไทยไม่รับ สหประชาชาติยินดีรับไอ้ฉันก็บอกว่าฉันก็พูดตรงๆนะว่าบริษัทฉัน ชัยเสรีเป็นเอกชนนะไม่ได้ร่ำรวย ฉันก็ไม่ได้เคยขายของแพงเลย ฉันให้ประเทศไทยเพราะว่าฉันเป็นคนไทยตอบแทนคุณแผ่นดินก็เป็นสิ่งที่ทำได้ แต่กับสหประชาชาตินั้นท่านมีสตังค์ เอาอย่างนี้ไหมท่านรับไปฉันขายให้เท่ากับต้นทุนเลย ฉันไม่เอากำไรเลยขายถูกมากให้ท่านไปใช้เถิดแล้วเขาก็ยินดีรับนี่คือที่มาแล้วก็เลยรถเราก็เลยไปประจำการสหประชาชาติแล้วทุกวันนี้ทางพระราชาจิกมี่ประเทศภูฏานก็รู้จักกันนะก็เคยได้ยินชื่อเสียงแล้วก็มาทดสอบรถดูทั่วโลกไปเลยแล้วเขาก็บอกว่ารถประเทศไทยนะราคาไม่สูงคุณภาพดีเหมาะกับเขา แล้วเขาก็เลยจัดซื้อ15คัน15คันก็ส่งคณะทหารมาฝึกงวดแรกจบไปแล้วแล้ววันนี้ก็มาอีกชุดหนึ่ง ก็ฝึกการขับฝึกการบำรุงรักษาการซ่อมก็เป็นชุดที่ไปประจำการที่สหประชาชาติแล้วก็มีชุดที่ไปประจำการอยู่ในประเทศภูฏาน ทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วกำหนดว่าวันที่19นี้ เราจะมีการส่งมอบแล้วฉันก็คิดว่าโปรแกรมนี้ไปได้ผ่านการทดสอบหมดละก็เลยเสนอให้ขายรัฐบาลไปรัฐบาลเขา นะมันจะเป็นการมีประโยชน์ต่อประเทศไทยมากในภาวะแบบนี้รัฐบาลต้องมีผลงานอันที่สองคือประเทศไทยในอาเซียนเราก็ต้องแสดงถึงตัวเราว่าเราเป็นคนขายรถถังไปรัฐบาลไปขายที่อื่นเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีความเข้มแข็ง
Today.